ของภาคส่วนต่างๆที่จะมาร่วมแถลงข่าวให้กับเราในวันนี้เพื่อติดตามสถานการณ์ไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นในห้วงเวลาที่ผ่านมาครับก่อนอื่นนะครับใน ส่วนของผมเองผมอยากจะขอชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนได้ทราบถึงสถานการณ์ล่าสุดและก็สิ่งที่ผ่านมานะครับเป็นเหตุให้เกิดการปะทะระหว่างไทยกัมพูชาตามแนวชายแดนนะครับก็อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากการเปิดฉากยิงของฝ่ายกัมพูชาบริเวณภูผาเหล็กพลานหิน8ก้อนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2568 นะครับส่งผลให้ทหารไทยนั้นได้รับบาดเจ็บ 2 นายนะครับ 1 นายนั้นถูกยิงที่ขาอีก 1 นายถูกยิงที่บริเวณหน้าอกแต่ก็เป็นความโชคดีนะครับที่ ได้ใส่เสื้อเกราะทำให้เกิด การฟกช้ำแล้วก็การแน่นหน้าอกนะครับเป็นเหตุผลของการบาดเจ็บ 2 นายแล้วก็ได้ถูกนำส่งไปยังโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นการปะทะก็ได้ขยายวงกว้างไปตลอดตามแนวชายแดนนะครับโดยเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2568 นั้นก็คงยังมีการปะทะอีกหลายพื้นที่แล้วก็ขยายวงกว้างตลอดตามแนวชายแดนไปทั่วกันนะครับโดยทหารกัมพูชาก็ได้ใช้อาวุธยิงเข้ามายังพื้นที่ต่างๆยังฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งอาวุธที่มีอำนาจทำลายล้างสูงแล้วก็มีการใช้ BM21 นะครับเข้ามาโจมตียังพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของประชาชนพลเรือนนะครับส่งผลให้ต้องมีการอพยพพี่น้องประชาชนจากพื้นที่ไปยังศูนย์พักพิงด้วยครับ จากนั้นฝ่ายกัมพูชาก็มีลักษณะของการเคลื่อนย้ายอาวุธยิงระยะไกลเข้ามายังในพื้นที่ของไทยนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับยอดของทหารไทยที่มีการบาดเจ็บและสูญเสียชีวิตก็คือมีการเสียชีวิต1นายนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ29นายด้วยกัน ทั้งนี้นะครับทางกระทรวงการต่างประเทศก็ได้จัดแถลงการนะครับแล้วก็แถลงข่าวให้กับทางคณะทูตานุทูตตลอดจนองค์กรระหว่างประเทศไปนะครับเมื่อวานนี้ไปยังทางคณะทูตานุทูตจำนวนทั้งสิ้น 73 ประเทศและองค์กรระหว่างประเทศด้วยนะครับซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตลอดจนทางโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ชี้แจงไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเน้นย้ำในเรื่องของ5ประเด็นสำคัญหลักๆของเหตุและผลของการที่ทำให้ไทยนั้นไม่สามารถที่จะอดทนอดกลั้นได้ต่อไปจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับเหตุผลข้อที่1ก็คือเรื่องสถานการณ์นี้นะครับแสดงให้เห็นถึงการกระทำแบบเดิมๆของฝ่ายกัมพูชานะครับโดยเป็นการรุกรานไทยและปฏิเสธการกระทำดังกล่าวซึ่งรวมถึงการยั่วยุในรูปแบบต่างๆเช่นการลอบวางทุ่นระเบิดของกัมพูชานะครับถึงแม้ว่ากัมพูชาจะพยายามสร้างภาพในการเรียกร้องสันติภาพและการใช้ความยับยั้งชั่งใจแต่ก็กลับเป็นฝ่ายยุยงนะครับยั่วยุและรุกรานก่อนเสมอนะครับประเด็นที่2ก็คือไทยนั้นเองมุ่งมั่นปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยนะครับดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องดำเนินการทางทหารจนถึงที่สุดเพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยครับประเด็นที่3ก็คือทางประชาชนคนไทยนั้นหมดความอดทนอดกลั้นแล้วนะครับต่อการดำเนินการของกัมพูชาที่ไม่ได้คำนึงถึงศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของประเทศไทย รวมถึงการที่คนไทยนั้นต้องเผชิญกับภัยคุกคามต่อความปลอดภัยมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ดังนั้นรัฐบาลไทยก็จึงต้องใช้ความหรือต้องให้ความสำคัญสูงสุดนะครับในการปกป้องอธิปไตยและประชาชนของเรานะครับ ทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ จนกว่าอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยนั้นจะไม่ถูกคุกคามครับ ประเด็นที่ 4 ก็คือท่าทีของไทยนั้นก็คือรวมถึงการปฏิบัติทางทหารเนี่ยจะดำเนินไปจนกว่ากัมพูชาจะเปลี่ยนแปลงจุดยืนนะครับ เช่น การกลับมาเลือกเดินบนทางเดินสู่สันติภาพที่แท้จริงนะครับ และประเด็นสุดท้ายนั้นก็คือกัมพูชานั้นเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงต่างๆนะครับ รวมถึงข้อตกลงหยุดยิง และถ้อยแถลงร่วมหรือ Joint Declaration ที่ได้มีการลงนามที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียที่ผ่านมาด้วยนะครับ อันนี้คือทั้งหมด 5 ประเด็นสำคัญนี้ทำให้ไทยนั้นเราหมดความอดทนอดกลั้น แล้วก็ทำให้เราจำเป็นที่ต้องตอบโต้การยิงของทางฝ่ายกัมพูชาที่ผ่านมาครับ ทั้งนี้ผมอยากจะขอยืนยันนะครับว่าฝ่ายไทยนั้นมีการปฏิบัติการต่างๆ ตามหลักมนุษยธรรมนะครับ โดยยึดหลักของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ หรือ International Humanitarian Law ที่มีเป้าหมายเพื่อจำกัดความรุนแรงของการปะทะนะครับ โดยเน้นการคุ้มครองพลเรือน ผู้บาดเจ็บ แยกแยะเป้าหมาย ความได้สัดส่วน และเน้นความจำเป็นทางทหาร ต่างจากอาวุธที่ทางฝ่ายกัมพูชาใช้โดยสิ้นเชิงนะครับ ที่ได้ส่งผลเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของพลเรือนผู้บริสุทธิ์ด้วยครับ การปฏิบัติทางของฝ่ายไทยนะครับ ก็เป็นการปฏิบัติที่เน้นในเรื่องของการโจมตีเป้าหมายทางทหาร เพื่อริดรอนขีดความสามารถทางทหารของกัมพูชาเท่านั้นนะครับ ในขณะที่การใช้อาวุธของกัมพูชายังคงเป็นลักษณะในการมุ่งไปยังเป้าหมายของพลเรือนผู้บริสุทธิ์ และสถานที่พลเรือนสถานพยาบาลต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับก็เป็นการมุ่งหวังให้เกิดความโกลาหลและความตื่นตระหนกของประชาชนผู้บริสุทธิ์นั่นเองครับ ขอเน้นย้ำตรงนี้ก่อนที่ผมจะทางให้ทางผู้แทนของเหล่าทัพและตำรวจนะครับ ได้พูดก็คือไทยนั้นเองต้องการสันติภาพครับ แต่สันติภาพนั้นจะต้องมาพร้อมกับความปลอดภัยและความมั่นคงของประชาชนเป็นสำคัญครับ ครับ ในช่วงนี้ขออนุญาต มอบทางให้กับทางผู้แทนของเหล่าทัพและของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ชี้แจงเรื่องของการอัปเดตหรือความคืบหน้าสถานการณ์ล่าสุดที่ผ่านมาครับ เริ่มจากทางผู้แทนของกองทัพบกครับพันเอกฤทธาสุสุวานนท์ครับ
ครับขอบคุณครับในส่วนของกองทัพบกนะครับก็ขอชี้แจงสถานการณ์การปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับซึ่งตามที่ท่านโฆษกกระทรวงกลาโหมได้กล่าวนำมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 8 เป็นต้นมาการปะทะเนี่ยก็ขยายวงครอบคลุมในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และสระแก้วนะครับ โดยเราพบว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้ใช้อาวุธทุกประเภทนะครับในการเข้าโจมตีต่อฝ่ายเรานะครับทั้งอาวุธกลนะครับอาวุธยิงสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่นะครับจรวดหลายลำกล้อง โดรนทิ้งระเบิดแล้วก็ยังพบว่าเนี่ยการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเนี่ยก็ยังคงมีการใช้นะครับเมื่อเช้าก็ หลังจากเข้าไปเคลียร์พื้นที่ยังมีการตรวจพบอยู่นะครับ ซึ่งภายใต้สถานการณ์ที่มีความตึงเครียดในการสู้รบนะครับกองทัพบกเนี่ยใช้การปฏิบัติการทางทหารนะครับตามแผนเผชิญเหตุอย่างเป็นระบบ โดยมีความมุ่งหมายเพื่อป้องกันตนเองนะครับควบคู่ไปกับการผลักดันพื้นที่ที่เราถูกรุกล้ำอธิปไตย และที่สำคัญนะครับเราต้องทำลายศักยภาพการโจมตีของทหารกัมพูชาเพื่อไม่ให้สามารถกลับมาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยได้อีกนะครับ สำหรับผลการปฏิบัติที่สำคัญที่ผ่านมานะครับมีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับรวมถึงเราได้ตัดกำลังนะครับโดยการทำลายเสาสัญญาณระบบแอนตี้โดรนในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับในส่วนของพื้นที่ที่เราเข้าไปกวาดล้างนะครับเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีการลุกล้ำนะครับในพื้นที่ของ ช่องระยีนะครับซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของช่องจอมอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ได้นิดนึง
รวมถึง เราได้มีการผลักดันนะครับทหารกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่ปราสาทคณาอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ
ได้แค่นี้ครับ
โดยปัจจุบันยังไม่สามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับเนื่องจากเราพบว่า ทางฝั่งกัมพูชามีการใช้สนามทุ่นระเบิดจำนวนมากนะครับในบริเวณดังกล่าวปัจจุบันยังอยู่ในความพยายามอยู่นะครับ ในส่วน อีกที่หมายหนึ่งนะครับที่เรามีความพยายามก็คือในพื้นที่ของปราสาทตาควาย วันนี้เราก็ได้มีการทำลายกระเช้าที่ใช้ในการส่งเสบียงบริเวณเนิน350เป็นที่สำเร็จนะครับซึ่งตอนนี้ยังคงมีพยายามในการเข้ากระทำต่อพื้นที่ดังกล่าวต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของพื้นที่ของกองทัพภาคที่1บ้างนะครับ กองทัพภาคที่1ในวันนี้เนี่ยเราได้ทำการเปิดปฏิบัติการผลักดันนะครับแล้วเพื่อจะควบคุมแนวเส้นปฏิบัติการใน3พื้นที่นะครับได้แก่พื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงรวมถึง บ้านคลองแผลงนะครับอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ซึ่งการปฏิบัติการวันนี้เนี่ยก็สามารถทำลายที่มั่นดัดแปลงของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ปฏิบัติการได้บางส่วนนะครับและที่น่ายินดีก็คือเมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันนี้นะครับสามารถที่จะยึดแล้วก็ควบคุมพื้นที่บริเวณบ้านหนองยาแก้วได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยในวันนี้ก็อยู่ในห่วงของการกวาดล้างนะครับล่าสุดมีรายงานมาแล้วว่าในช่วงการกวาดล้างเนี่ยเจอทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบ PMN 2 ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ในพื้นที่ที่ยัง ได้ปฏิบัติการยังไม่สำเร็จนะครับก็ยังคงมีการพยายามอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะขอรายงานให้ทราบนะครับในเรื่องของการปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ 7 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็ได้มีกำลังพลของกองทัพบกได้เสียชีวิตในการรบนะครับ1นาย ก็คือจ่าสิบเอกสัตวสุจริตนะครับแล้วรวมถึงมีกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมด 29 นายซึ่งกองทัพบกนะครับจะได้ดูแลกำลังพลรวมถึงครอบครัวของผู้ที่ได้เสียสละให้ได้รับการเชิดชูเกียรตินะครับแล้วก็การเยียวยาตามสิทธิอย่างครบถ้วนนะครับและอย่างรวดเร็วนะครับ ขอเน้นย้ำว่าทุกการปฏิบัติการที่กองทัพบกดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อปกป้องอธิปไตยนะครับและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดนเป็นหลักนะครับตามกรอบกฎหมายระหว่างประเทศและหลักมนุษยธรรมนะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามความจำเป็นและความเหมาะสมครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับทางพันเอกฤชาสุสุวานนท์นะครับทางรองโฆษกกองทัพบกครับก็ได้ชี้แจงในเรื่องของอัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบริเวณทัพภาค1และทัพภาค2ที่ผ่านมาซึ่งเป็นพื้นที่ที่รับผิดชอบของกองทัพบกนะครับในจำนวนทั้งหมด5จังหวัดด้วยกันแล้วก็เป็นเหตุที่ เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะครับว่าทางกองทัพเรือนะครับที่เป็นหน่วยรับผิดชอบในพื้นที่บริเวณชายแดนอีก2จังหวัดก็คือจันทบุรีและตราดโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนั้นได้มีการปฏิบัติการเมื่อเช้านี้ครับซึ่งในวันนี้เรามีพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์นะครับโฆษกกองทัพเรือได้จะมาชี้แจงในเรื่องของรายละเอียดความคืบหน้าของการปฏิบัติการของกองทัพเรือเมื่อเช้านี้ครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับพี่น้องประชาชนทุกท่านที่รักทุกท่านครับสำหรับกองทัพเรือในเช้าวันนี้นะครับในเช้ามืดนะครับกองทัพเรือได้เปิดปฏิบัติการทางทหารในการขับไล่ผู้รุกรานต่ออธิปไตยของชาตินะครับออกจากพื้นที่ในพื้นที่บ้านหนองรี ตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับซึ่ง พวกเราอาจจะรู้จักคุ้นเคยกันในชื่อว่าบ้านสามหลังนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่พิพาทที่มีมานานนะครับและกองทัพเรือ ได้เคยเปิดปฏิบัติการในการรื้อบ้านสามหลังไปเรียบร้อยแล้วนั้นนะครับในขณะนั้นก็ทางกองกำลังของกัมพูชาก็ได้ถอยร่นออกไปนะครับปัจจุบันได้มีการตรวจพบนะครับว่ามีการ กลับเข้ามายึดครองพื้นที่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับมีการเสริมกำลังนะครับมีการปรับปรุงฐานที่มั่นนะครับแล้วก็ปรับปรุงเรือนบริวารที่ยังคงค้างอยู่ในพื้นที่อีกประมาณ3 หรือ 4 หลังปรับปรุงให้เป็นฐานที่มั่นนะครับในการเป็นที่พักอาศัยนะครับเป็นที่เก็บยุทโธปกรณ์นะครับแล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนา พื้นที่เป็นฐานยิงนะครับมีการขุดคูเหล็กวางกำลังเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ ประกอบกำลังด้วยเสริมกำลังด้วยพลซุ่มยิงนะครับแล้วก็รบพิเศษนะครับก็มีการลาดตระเวนในพื้นที่บ่อยครั้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการยั่วยุโดยการใช้อากาศยานไร้คนขับนะครับเข้ามาตรวจการในพื้นที่ของกองทัพเรือที่เป็นฐานที่มั่นของกำลังนาวิกโยธินอยู่บ่อยครั้งนะครับ ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพยายามเจรจามาโดยตลอดนะครับใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักเหมือนที่ผมเคยพูดในหลายหลายครั้งนะครับว่าเราพยายามเจรจาอย่างสันติให้เขาถอยออกไปนะครับแต่สุดท้ายการยั่วยุกลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง ล่าสุดนะครับก็คือ เมื่อเช้ามืดนะครับก็ได้เปิดบริการที่จะ ขอใช้กำลังปฏิบัติการทางทหารทำให้เขาออกจากพื้นที่ไปก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ 5:30 นะครับเริ่มมีการใช้อาวุธนะครับใช้อาวุธกันนะครับปัจจุบันก็ยังติดพันอยู่นะครับยังไม่ปฏิบัติการทหารยังไม่เสร็จสิ้นนะครับก็คาดว่า ก็จะน่าจะจบภายในเร็ววันนะครับในเรื่องนี้เนี่ยในการปฏิบัติการเนี่ยเรายึดมั่นในเรื่องของการรักษาอธิปไตยเป็นหลักนะครับแล้วก็การปฏิบัติการที่ได้สัดส่วนนะครับไม่ได้มีการใช้ อาวุธหนักเกินความจำเป็นนะครับเพื่อเพียงเพื่อต้องการให้ทหารกัมพูชาเหล่านั้นเนี่ยออกจากพื้นที่ของทัพออกจากพื้นที่ของประเทศไทยไปนะครับในเรื่องนี้ในก่อนหน้านี้นะครับทางจังหวัดตราดนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็ได้สั่งการให้มีการอพยพพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณชายแดนออกไปเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานบ่ายเรียบร้อยนะครับการปฏิบัติการก็เลยเริ่มเมื่อเช้านี้ครับ
การโจมตีเป้าหมายทางทหารเพื่อริดรอนขีดความสามารถของกองทัพกัมพูชาในเรื่องของการที่จะรุกรานแผ่นดินไทยนะครับ ซึ่งในโอกาสนี้ครับเราก็มีทางโฆษกกองทัพอากาศครับพลอากาศโทจักริดธรรมวิชัยนะครับ ที่จะมาชี้แจงในเรื่องของรายละเอียดของการปฏิบัติการทางทหารของกองทัพอากาศที่ผ่านมาครับขอเรียนเชิญนะครับ
ครับขอบพระคุณครับกราบเรียนพี่น้องประชาชนครับกองทัพอากาศขออนุญาตใช้โอกาสนี้ในการชี้แจง การปฏิบัติภารกิจในช่วงเช้าของวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับทางอากาศครั้งนี้เนี่ยเป็นการดำเนินการนะครับร่วมกับกองกำลังสุรนารีครับในการแก้ไขปัญหานะครับความขัดแย้งบริเวณชายแดนโดยที่มุ่งเป้าในการโจมตีเป้าหมายทางทหารครับ การดำเนินการของกองทัพอากาศนั้นเป็นการตอบโต้นะครับ
ตอนนี้เรา
การปฏิบัติการของกัมพูชาในการโจมตีฝ่ายเราก่อน เป็นความพยายามที่จะหยุดยั้งนะครับการกระทำที่เป็นภัยคุกคามต่อเอกราชธิปไตยรวมถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนครับ
โอเค โอเคไม่เป็นไร
การกำหนดเป้าหมายที่กองทัพอากาศโจมตีนั้นเป็นการวางแผนคิดร่วมกัน
ไม่ต้องตีความ ไปยืนโอเค
ระหว่างกองทัพอากาศเองนะครับและกองทัพบกโดยเฉพาะยิ่งกองกำลังสุรนารีเนี่ยในการกำหนดเป้าหมายที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติภารกิจและส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทั้งในเรื่องชีวิตและทรัพย์สิน ตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่กองทัพอากาศใช้ในการกำหนดเป้าหมายครับ การโจมตีเป้าหมายนั้นจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับจนกว่าฝ่ายกัมพูชาจะยุติความพยายามในการกระทำที่เป็นภัยคุกคามหรือ hostile act ต่อกำลังของเราในและรวมถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ต่อจากนี้ไปครับกองทัพอากาศจะให้การสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจทั้งในส่วนของกองกำลังสุรนารีกองกำลังบูรพา และกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดนะครับของทั้งกองทัพบกและกองทัพเรือเพื่อให้มั่นใจว่าการปฏิบัติภารกิจทางทหารของเรานั้นประสบความสำเร็จเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเป็นการปฏิบัติการร่วมของทั้ง3เหล่าทัพนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและขอให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนว่ากองทัพอากาศจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถครับเพื่อให้ภารกิจครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณโฆษกกองทัพอากาศนะครับก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติการทางทหารที่มีความสำคัญในเรื่องของการดำเนินการเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศชาตินะครับหน่วยงานความมั่นคงอีกหน่วยงานหนึ่งที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเหล่าทัพเลยนะครับก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งมีทั้งกำลังพล ในส่วนของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับที่เข้าร่วมปฏิบัติการกับทางกองทัพนะครับแล้วก็มีการปฏิบัติการทางตำรวจนะครับที่รักษาความมั่นคงในบริเวณพื้นที่ส่วนหลังด้วยนะครับซึ่งวันนี้เรามีพลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอนะครับท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมาชี้แจงในเรื่องของการปฏิบัติการของตำรวจนะครับในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องครับขอเรียนเชิญทางท่านรองโฆษกครับ
ครับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งมีหน้าที่หลักในการรักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยในราชอาณาจักรนะครับแล้วก็การอพยพพี่น้องประชาชนไปสู่พื้นที่ปลอดภัยนะครับตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ตำรวจภูธรภาค 2 ภาค 3 และตำรวจตระเวนชายแดนนะครับดำเนินการในด้านต่างๆดังนี้ครับ 1 ในเรื่องการรักษาความสงบและความมั่นคงภายในนะครับมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดตรวจสอบเส้นทางอพยพสนับสนุนหน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้องในทุกมิติครับ 2 การอพยพและสนับสนุนด้านมนุษยธรรมนะครับมีการจัดการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ จัดส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์นะครับดูแลเส้นทางตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับแล้วก็ 3 ดูแลอำนวยความสะดวกด้าน ความ จราจรนะครับให้มีความสะดวกนะครับแล้วก็ปิดกั้นเส้นทางอันตรายนะครับเพื่ออพยพประชาชนไปสู่พื้นที่ปลอดภัยด้วยความรวดเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ 4 ในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินนะครับของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่ต้อง ทิ้งบ้านนะครับไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงนะครับเรามีการจัดตำรวจในการรักษาความปลอดภัยไม่ให้มีโจรผู้ร้ายมาซ้ำเติมนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีการ ดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นการเกษตรหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่บ้านนะครับโคกระบือ สุนัขแมวนะครับมีการให้อาหารให้น้ำนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสบายใจมากที่สุดนะครับซึ่งในส่วนข้อมูลศูนย์พักพิงนะครับ ล่าสุดเนี่ยในพื้นที่ภาค 3นะครับในจังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์และอุบลราชธานีมีจำนวนทั้งสิ้น687แห่งนะครับมีประชาชนพักอาศัยที่ศูนย์พักพิงจำนวน 110,657 รายนะครับในส่วนพื้นที่ภาค 2นะครับจังหวัดจันทบุรีสระแก้วตราดนะครับจำนวน44แห่ง มีประชาชนพักอาศัยนะครับ 20,220 รายนะครับมีการจัดกำลังในการดูแลพี่น้องประชาชนจำนวนสิ้น 5,000 ราย 5,000 นายนะครับนอกจากนั้นเนี่ยทางผู้การแห่งชาติได้สั่งการให้ตำรวจตระเวนชายแดนและตำรวจภูธรภาค 2 ภาค 3 นะครับแล้วก็มีการจัดเตรียมกำลัง 100% พร้อมปฏิบัติตามภารกิจนะครับซึ่งในส่วนเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยมีเจ้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน4รายนะครับได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดนะครับซึ่งทั้ง4รายเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้าร่วมกับฝ่ายทหารนะครับซึ่งตรงนี้ทางผู้การแห่งชาติก็ได้เน้นย้ำให้ดูแลด้านสวัสดิการสิทธิประโยชน์นะครับการรักษาพยาบาลอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ขอให้ตำรวจทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเพื่อปกป้องรักษาอธิปไตยดูแลความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของการรักษาความปลอดภัยในการเป็นเจ้าภาพจัดกีฬาซีเกม 2025 นะครับซึ่งจะมีการจัดนะครับทีนี้สำนักงานแห่งชาติได้จัดทำแผนป้องกันนะ <coughs> เหตุนะครับแล้วก็รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นนะครับมีการดูแลทั้งบริเวณที่สนามกีฬาที่จัดแข่งนะครับแล้วก็บ้านพักนักกีฬาเส้นทางจราจรต่างๆนะครับเพื่อป้องกันการก่อวินาศกรรมหรือการก่อการร้ายนะครับทั้งนี้นะครับขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนหากท่านพบเห็นบุคคลนะครับหรือสิ่งของวัตถุต่างๆต้องสงสัยหรือมีความผิดปกติขอให้รีบแจ้งนะครับสายด่วน191หรือ1599ได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับแล้วก็ทั้งนี้นะครับสำนักงานแห่งชาติขอยืนยันว่าพร้อมร่วมกับรัฐบาลและเหล่าทัพในการปกป้องอธิปไตยของชาติและความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนทุกมิติครับ
รีวิวนาฬิกาอัจฉริยะจากแบรนด์ Mi Bro Watch A3 เป็นนาฬิกาที่รวม
ครับขอบคุณครับท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ที่ผ่านมาครับอาจจะมีการปรากฏเป็นข่าวตามสื่อต่างๆโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของ fake news ที่ทางฝ่ายกัมพูชาได้พยายามจะเข้ามาแทรกซึมนะครับแล้วก็มากระจายข่าวให้กับประชาชนคนไทยได้แตกตื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกล่าวอ้างว่าไทยมีการใช้อาวุธ เคมีนะครับในการดำเนินการต่อทางฝ่ายกัมพูชานะครับอันนี้ทางฝ่ายความมั่นคงก็ขออนุญาตปฏิเสธโดยสิ้นเชิงนะครับในเรื่องของ fake news ต่างๆที่ทางฝ่ายกัมพูชาได้นำเสนอมานะครับแล้วก็ขอให้ทางพี่น้องประชาชนนั้นเพิ่มความระมัดระวังนะครับในการเสพสื่อต่างๆนะครับโดยอยากจะขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านทางช่องทางที่เป็นทางการเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะผ่านทางศูนย์แถลงข่าวร่วมนี้นะครับซึ่งนอกเหนือที่จากเราจะมีการแถลงข่าวเป็นประจำทุกวันนะครับในเวลา 10 นาฬิกาและ 16 นาฬิกาแล้วนะครับเรายังมีช่องทางทางออนไลน์ที่เราจะโพสต์ข้อมูลต่างๆที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับไปยังเว็บไซต์นะครับเพื่อให้ทางพี่น้องประชาชนได้ติดตามครับหลักๆช่องทางสื่อสารก็จะผ่านทางช่องททบ 5 แห่งนี้นะครับรวมไปถึง NBT และกรมประชาสัมพันธ์ครับสามารถติดตาม ช่องทางข้อมูลข่าวสารได้ตามช่องทางต่างๆเหล่านี้ที่ผมแจ้งไปแล้วครับที่ปรากฏตามแผ่นฉายครับ และนอกเหนือจากนั้นนะครับเราก็จะมีในเรื่องของ การที่จะอำนวยความสะดวกให้เป็นลักษณะการถามตอบข้อมูลข่าวสารนะครับให้กับพี่น้องประชาชนผ่านทางช่องทางที่ทางสื่อมวลชนก็คงมีอยู่แล้วก็คือ One Voice Thailand นะครับซึ่งพี่น้องสื่อมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อาจจะมีข้อมูลที่อยากจะสอบถามข้อเท็จจริงเพื่อให้ทางเราได้ตรวจสอบนะครับก็สามารถติดต่อได้ทาง Open Chat ที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีพี่น้องสื่อมวลชนหลายรายนะครับมากกว่า500รายที่อยู่ในช่องทางนั้นสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลผ่านมาตรงนั้นได้ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการแถลงข่าวโดยศูนย์ แถลงข่าวร่วมนะครับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมาครับก็ทางเรานะครับก็ยังเปิดรับเสมอนะครับสำหรับคำถามของทางผู้สื่อข่าวไม่ว่าจากทางสตูดิโอแห่งนี้หรือจากผู้สื่อข่าวที่ยังติดตามสถานการณ์อย่างของเรานะครับผ่านทางช่องทาง One Voice Thailand นะครับสามารถสอบถามข้อมูลข่าวสารมาได้ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารที่ สื่ออาจจะยังไม่ทราบหรือข้อมูลข่าวสารที่ทราบแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่นะครับก็สามารถส่งมาได้ทางช่องทางนั้นนะครับแล้วก็แน่นอนครับพี่น้องประชาชนครับอยากจะให้ทุกท่านนั้นติดตามข้อมูลทางช่องทางทางการเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของททบ 5 NBT หรือทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งเป็นช่องทาง3ช่องทางหลักนะครับ จากแถลงข่าวแห่งครั้งทุกๆวันนะครับวันละ2ครั้งนี้นะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแถลงข่าวของเรานะครับและยัง พบกันใหม่นะครับในเวลา 16 นาฬิกานะครับที่เราจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันต่อไปครับสำหรับในช่วงเช้านี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ